โอเคค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือวิชาออกแบบขึ้นมานะคะ เปิดหนังสือวิชาออกแบบขึ้นมานะ นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกเนาะ ตอนนี้เราก็เรียนไปแล้วว่าเครือข่ายนะคะไร้สายยุคที่ 5 นะ ก็คือ เกี่ยวกับพวก เทคโนโลยีนะคะที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ ต่อมาหัวข้อที่ 2 ค่ะ เราจะมาเรียนในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ เราจะมาเรียนในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะคะสำหรับนักเรียนที่จดไม่ทันนะลูก หนูสามารถ pause นะคะ pause เรียกว่าอะไรอะ pause วิดีโอนะคะ หรือว่ากดหยุดอะค่ะ แล้วเรียนก็ค่อยจดต่อนะคะ วันนี้เนาะเราจะมาเรียนลดพลังงานไฟฟ้ากันนะคะ ว่ารถพลังงานไฟฟ้า เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะจะเปิดรูปนะคะ รถไฟฟ้าแบตเตอรี่ให้นักเรียนดูเนาะว่ามันเป็นยังไง ก็คือ มันก็จะลักษณะเนี่ยค่ะ นะลักษณะของเขาก็คือ จะเคลื่อนที่นะคะด้วยพลังงานไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็ครูก็จะบอกคร่าวๆไปก่อนเนาะนักเรียนคนไหนที่เคยเห็นนะคะ เคยเห็นรถ แบตเตอรี่เอ่ยนะคะ หรือว่าเคยเห็น รถที่เขา มี option นะคะมากกว่าการใช้พลังงานเชื้อเพลิงนะนักเรียนก็สามารถแจ้งหรือว่าเล่าให้สู่กันฟังนะคะ ให้ครูฟังหน่อยว่าอ๋อเนี่ยนักเรียนเคยเห็นนะแล้วรถเป็นอย่างไรนะคะอ่ะเราจะมาเปิดกันในชีต เราดูชีตเลยนะคะชีตหน้านี้มาแล้วเด็กๆมาดูนะ ชีตหน้านี้จ้า นี่ กิจกรรมที่ 1.2 นะครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ 1.2 นะคะ กิจกรรมที่ 1.2 คืออะไรนะ กิจกรรมที่ 1.2 เกี่ยวกับเรื่องยากแค่ไหนนะคะ ยากแค่ไหนกว่าจะได้รถใช้รถยนต์นะคะ ยากแค่ไหนกว่าจะได้ใช้รถยนต์ เป็นยังไงนะ รถยนต์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ มาเดี๋ยวครูจะ เล่าให้ฟังเนาะนักเรียนเดี๋ยวให้นักเรียนจดไปด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มที่ รถพลังงานเชื้อเพลิงรถพลังงานเชื้อเพลิงคืออะไร ก็คือรถที่เราเนี่ยค่ะใช้กันเห็นไหมรถที่เราใช้กันทุกวันนะคะ ที่เราเห็นกันโอ้โหบนท้องถนนนะคะ ทั้งรถ ใช้น้ำมันนะคะรถใช้แก๊สนะคะ หรือว่าเป็นรถระบบที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรถที่ ดีเซลน้ำมันก็แบ่งออกเป็นดีเซลเนาะเบนซินนะคะอ่ะเราจะมาดูที่รถยนต์พลังงานเชื้อเพลิงรถยนต์พลังงานเชื้อเพลิงนะคะเราก็จะคำนึงถึงอะไรบ้างอย่างที่หนึ่งค่ะเราจะคำนึงถึงการเลือกใช้วัสดุค่ะการเลือกใช้วัสดุที่มีสมบัติเหมาะสมที่จะนำมาทำชิ้นส่วนยานยนต์นะคะตรงนี้นะนักเรียนเขียนไปว่าเราจะดูเรื่องวัสดุนะคะวัสดุเราก็ดูถึงการเลือกใช้วัสดุที่มีสมบัติเหมาะสมที่จะนำมาทำชิ้นส่วนยานยนต์เช่นอะไรเช่นถังน้ำมันนะคะถังแก๊สนะคะ ทำไมต้องคำนึงถึงถังน้ำมันถังแก๊สนะคะเพราะว่าพวกถังน้ำมันถังแก๊สเนี้ยเราจะต้องเลือกวัสดุที่สามารถใส่น้ำมันได้นะคะหรือบรรจุแก๊สนะคะเพื่อเป็นพลังงานเชื้อเพลิงและอีกอย่างหนึ่งนะคะรถยนต์พลังงานเชื้อเพลิงเนี้ยค่ะ เป็นรถที่ต้องทนความร้อนสูงนะทนความร้อนสูงจากการเผาไหม้ในห้องเครื่องยนต์นะคะทนความร้อนสูงจากการเผาไหม้ในห้องเครื่องยนต์นะคะส่วนผสมของวัสดุนะคะที่จะนำมาใช้ก็ต้องเหมาะสมที่จะมาขึ้นรูปนะคะขึ้นรูปทำให้วัสดุนั้นนะคะเป็นรูปเป็นร่างตามที่เราต้องการ นะอันนี้คือเรื่องของวัสดุนะคะในการเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมกับพลังงานเชื้อเพลิงนะคะต่อมารถไฟฟ้าแบตเตอรี่ค่ะรถไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะก็จะเป็น รถที่เนาะ เรื่องของวัสดุ เราก็จะนำนะคะอลูมิเนียม เราจะใช้อลูมิเนียมนะคะมาแทนเหล็ก เราจะใช้อลูมิเนียมมาผลิตโครงรถยนต์นะคะแทนการใช้เหล็ก นะถ้าเป็นรถพลังงานเชื้อเพลิงเราก็จะใช้เหล็กเนาะแล้วก็เราจะใช้แมกนีเซียมค่ะใช้แมกนีเซียมมาทำอะไรทำที่นั่งค่ะ ทำที่นั่งทำแกนพวงมาลัยค่ะเพื่ออะไรทำไมถึงใช้อลูมิเนียมมาแทนเหล็กนะแล้วก็ใช้แมกนีเซียมนะคะมาแทนแกนของพวงมาลัยนะคะก็เพื่อให้รถมีน้ำหนักเบานะคะแต่ว่าก็ยังมีผู้ผลิตบางรายเนาะเขาใช้พลาสติกรีไซเคิล ใช้พลาสติกรีไซเคิลนะคะมาทำเป็นส่วนประกอบต่างๆในตัวรถยนต์อีกด้วย นะคะโอเคต่อมาเรามาที่นะคะรถยนต์พลังงานเชื้อเพลิง ในส่วนของรถยนต์พลังงานเชื้อเพลิงนะคะเราจะต้องมีความรู้เรื่องของการสันดาป เราต้องมีความรู้เรื่องของการสันดาปนะคะการสันดาปคืออะไร นะคะ การสันดาป คืออะไร คือการเผาไหม้เชื้อเพลิงค่ะ การสันดาปนะคะ คือการเผาไหม้เชื้อเพลิงเป็นปฏิกิริยาการรวมตัวกันนะคะ ของเชื้อเพลิงกับแก๊สออกซิเจนนะคะ การสันดาปนะ ออกข้อสอบนะลูก การสันดาปเป็นปฏิกิริยาการรวมตัวกันของแก๊สของเชื้อเพลิงกับแก๊สออกซิเจนนะคะ มันจะรวมตัวกันอย่างรวดเร็วนะลูกนะ แล้วก็ทำให้เกิดการลุกไหม้ การลุกไหม้แล้วก็คายความร้อนออกมานะคะ ลุกไหม้แล้วก็คายความร้อนออกมานะคะ ในการเผาไหม้ส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ใช้ออกซิเจนล้วนๆ แต่จะใช้อากาศนะคะ แทนเนื่องจากอากาศเนี่ยมีออกซิเจนอยู่ 21% โดยปริมาณหรือ 23% โดยน้ำหนัก ออกข้อสอบนะ ออกข้อสอบนะคะ ใช้อากาศ นะคะ แทนเพราะอะไร เพราะว่าอากาศมีออกซิเจนอยู่ 21% นะคะ โอเคนะ อ่ะ ต่อมา การสันดาปเนี่ยเข้าใจแล้วเนาะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูต่อนะคะ เราจะมาดูต่อในเรื่องของ ถ้าเป็นในส่วนของรถแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เราจะไม่เกี่ยวกับการสันดาปละ เราจะต้องใช้ความรู้เรื่องเซลล์ไฟฟ้าเคมีค่ะ เราจะต้องรู้เรื่องเซลล์ไฟฟ้าเคมีนะคะ เซลล์ไฟฟ้าเคมีในการสร้างอะไร ในการสร้างแบตเตอรี่นะคะ เราก็ต้องใช้ความรู้เนาะในการสร้างแบตเตอรี่ คู่ขาแบตการสร้างแบตเตอรี่ คือการ เกิดจากอะไรเนาะ มันก็เกิดจาก เคมีอะค่ะ มันก็เกิดจากเคมีนะคะ สารเคมีเนาะ มาทำปฏิกิริยากันทำให้เกิดประจุไฟฟ้าค่ะ นะคะทำให้เกิดประจุไฟฟ้านะคะอ่ะต่อมานะเด็กๆนะ เอาใหม่ ถ้าในส่วนของเรื่องรถพลังงานเชื้อเพลิง เรื่องรถพลังงานเชื้อเพลิงนะคะ เราก็ต้องมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์แบบสันดาปนะคะ สันดาปการเผาไหม้เนาะ รู้เครื่องยนต์แบบสันดาปทั้งอะไร ทั้งดีเซลแล้วก็เบนซิน เราต้องมีความรู้ เซลล์ไฟฟ้าเคมีค่ะ เซลล์ไฟฟ้าเคมีในการสร้างแบตเตอรี่นะคะ ในการสร้างแบตเตอรี่ให้สามารถเก็บประจุได้มากๆนะคะ เพื่อที่พอมีเก็บประจุได้มากๆปุ๊บ รถยนต์ก็จะขับเคลื่อนไปได้ไกลขึ้น นะคะอ่ะต่อมานะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นรถยนต์พลังงานเชื้อเพลิง รถยนต์พลังงานเชื้อเพลิงนะคะ เราก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอากาศ อากาศคืออะไร ความรู้อากาศก็คือเราจะต้องออกแบบนะคะ ออกแบบให้รถยนต์มีแรงต้านอากาศที่มันต่ำ ถูกไหม คือถ้ายิ่งต้านอากาศให้ต่ำรถก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วมากขึ้นนะคะต่อมาค่ะลูกเราก็ต้องมีความรู้นะในเรื่องของอะไรอีก นะคะในส่วนของรถยนต์เชื้อเพลิงเนาะเราก็ต้องมีความรู้เรื่องของการออกแบบนะคะโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ว่าโอ้โหการที่เรานั่งรถยนต์นี่เพื่ออะไรเพื่อความสะดวกสบายใช่ไหมแล้วก็ดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนโฉบเฉี่ยวไหมนะคะสีสวยไหม นะคะดูสมรรถนะแล้วโอ้โหหล่อจังเลยนะคะรถหล่อจังเลยรถแกร่งจังเลยนะคะรูปร่างภายนอกของรถยนต์นะคะก็จะมีผลนะคะต่อความสะดวกสบายเนาะต่อการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะคะหรือเลือกใช้รถยนต์พลังงานเชื้อเพลิงนะคะต่อมาในเรื่องของ รถไฟฟ้าแบตเตอรี่รถไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะ เราก็ต้องนึกถึงเรื่องเซ็นเซอร์เป็นหลักเนาะเพราะว่าเราขับเคลื่อนพลังงานโดยใช้แบตเตอรี่นะคะเราก็ต้องมีอุปกรณ์เซ็นเซอร์ในการตรวจวัดปริมาณต่างๆภายในรถยนต์เช่นอะไรเช่นอุณหภูมินะคะแรงดันไฟฟ้าของแบตเตอรี่นะคะเราต้องมีความรู้เรื่องการเหนี่ยวนำของแม่เหล็ก นะคะเราต้องมีความรู้เรื่องการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้านะคะเพราะว่าแม่เหล็กไฟความรู้เรื่องนี้ค่ะมันจะมาทำให้นะคะเกิดการสร้างมอเตอร์ไฟฟ้าได้นะคะโอเคแล้วก็เรื่องของวัสดุศาสตร์ในการออกแบบเบาะที่นั่งเพื่อให้ความสะดวกสบายก็ยังตามมาอยู่นะคะต่อมานะนักเรียนเปิดนะคะเปิดไปที่กิจกรรม 1.3 เปิดไปกิจกรรม 1.3 เลยนะคะ 1.3 ชื่อว่านะคะขับเคลื่อนนะคะขับเคลื่อนอนาคตกับพลังงานไฟฟ้าค่ะขับเคลื่อนนะคะขับเคลื่อนอนาคตกับพลังงานไฟฟ้าครูช่วยเรียนเปรียบเทียบทั้งหมด 1 2 3 4 5 อย่างนะคะ5 อย่างมีอะไรบ้างนักเรียนเปิดดูเลย 1.3 นะ รถยนต์นะคะที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เป็นยังไงอันที่2รถยนต์นะคะไฮบริด รถยนต์ไฮบริดเป็นยังไงอันที่3รถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดนะ3นะอันที่4 3/7ตั้งใจเรียนนะลูกต่อมานะคะอันที่4เป็นเรื่องของ รถยนต์นะคะไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะแล้วสุดท้ายที่5ค่ะรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงค่ะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินแต่รถยนต์นะคะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงถูกไหมน้ำมันเชื้อเพลิงโอ้โหรถวิ่งไปแล่นบนถนนมากมายแต่ครูมั่นใจว่าในยุคที่พวกเราลูกเป็นเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะรถ ไฟฟ้ารถพลังงานไฟฟ้าน่าจะมีขึ้นมา เยอะแล้วเพราะว่าอะไรมนุษย์เราฉลาดมากมนุษย์เรามีการคิดค้นนะคะหาเทคโนโลยีนะคะที่จะตอบสนองต่อความต้องการเนาะน้ำมันมันหมดไปถูกไหมพอน้ำมันมันหมดไปนะคะเราก็จะ หาสิ่งอื่นนะคะมาใช้เป็นพลังงานเพื่อทดแทนการขับเคลื่อนนะคะใช้ทดแทนการขับเคลื่อนนะคะของน้ำมันใช่ไหมคะลูกก็เอามาใช้ได้แทนใช้แบตเตอรี่เนาะแบตเตอรี่ก็ต้องโอ้โหมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าเอ่ยเรื่องประจุเอ่ยอะไรเป็นต้นนะคะนักเรียนมาดูที่กิจกรรม 1.3 เลยนะอ่านให้ครูฟังหน่อยเร็วกิจกรรม 1.3 ขับเคลื่อนอนาคตกับรถพลังงานไฟฟ้าค่ะขับเคลื่อนอนาคตกับรถพลังงานไฟฟ้าค่ะเป็นยังไงโอ้โหครู เป็นยังไงนะเดี๋ยวครูจะพูดให้ฟังละกัน เดี๋ยวครูจะพูดให้ฟังว่า แต่ละประเภทมันเป็นยังไงนักเรียนทุกคนช่วยกันจดนะใครจดไม่ทันกดหยุดก่อนแล้วก็จดเนี่ยค่ะใครจดไม่ทันกดหยุดแล้วก็จดพอเลยรู้เรื่องนะครูช่วยเต็มที่แล้วนะคะเรามาดู ที่รถยนต์ที่ใช้น้ำมันแบบเชื้อเพลิง รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงมาดูกันเลยรถยนต์ที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงเป็นอย่างไรนะคะก็เป็นอย่างที่ครูพูดมานี่แหละเนาะที่เราได้ยินมานะคะมันจะเป็นแบบประเภทไหนนะคะ ประเภทไหนนะ อ่ะรถยนต์ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงใช้อะไรเป็นแหล่งพลังงานดูตรงนี้เลยค่ะ ใช้อะไรเป็นแหล่งพลังงานนะคะ ใช้น้ำมันดีเซลค่ะ ใช้น้ำมันเบนซินค่ะ จบ นะรถยนต์พลังงานเชื้อเพลิงนะคะใช้น้ำมันดีเซลใช้น้ำมันเบนซินนะข้อดีของเขาคืออะไรข้อดีของเขาคือขับได้เป็นระยะทางไกลนะคะน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยขับได้ไกลเลยนะคะแล้วก็มีสถานีเติมน้ำมันอยู่มากมาย น้ำมันหมดก็เติมได้เลยขออย่างเดียวแค่มีตังค์ใช่ไหมคะเติมน้ำมันน้ำมันหมดก็เติมใช่ไหมคะแล้วข้อเสียลูกข้อเสียหรือจุดที่ควรพัฒนาของรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ก็คือลูกอ่ะจะต้องเสียค่าบำรุงรักษาเครื่องยนต์ทุกๆ 10,000 กิโลเมตรค่ะ นะคะต้องเสียค่าบำรุงรักษาเครื่องยนต์ทุกๆ1กิโลเมตร1อะไรขอโทษค่ะ 10,000 นะคือ 10,000 กิโลเราต้องไปตรวจสอบสภาพรถยนต์นะคะที่ใช้ในการเคลื่อนที่นอกจากรถที่จอดเฉยๆเนาะรถที่จอดเฉยๆก็ครูจะบอกว่าการซื้อรถอะ รถเท่ากับรถนะยิ่งซื้อรถก็ยิ่งเสื่อมสภาพยิ่งใช้รถยิ่งเสื่อมสภาพเพราะฉะนั้นในเมื่อเราสันดาปด้วยทั้ง รถเราอะเราโอ้โหด้วยทั้งน้ำมันก็ต้องใช้ถูกไหมเชื้อเพลิงนะคะน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลมันก็ยังไหนจะต้องใส่โอ้โหเติมออโตลูปอีกนะคะเป็นการ ค่าเสียค่าใช้จ่ายเนาะในการบำรุงรักษาเครื่องยนต์แต่ว่าข้อดีเขาก็มีเยอะค่ะไม่ไกลอ่ะต่อมาพลภาวะที่เกิดขึ้นค่ะ มลภาวะที่เกิดขึ้นนะก็คือผลกระทบ มีควันนะคะมีควันพิษเนาะ มันก็แบบ มันก็ การที่เราแบบได้ประโยชน์อะไรมันก็มีข้อเสียเสมอนะคะแต่ว่าตอนนี้พวกเราก็ใช้กันอยู่นะคะอ่ะต่อมารถยนต์ไฮบริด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  ไฮบริดค่ะ ใช้อะไรเป็นพลังงานคะใช้น้ำมันดีเบนซินเบนซินเสียนเบนซินนะลูก ใช้น้ำมันเบนซินนะคะเบนซิน เป็น พลังงานนะคะ เป็นพลังงานนะคะใช้น้ำมันเบนซินพลังงานแล้วยังไงต่อข้อดีของรถยนต์ไฮบริดก็คือประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันเพราะอะไรมีแหล่งพลังงานจากไฟฟ้าค่ะมาช่วยในการขับเคลื่อนรถยนต์โดยเขาใช้มอเตอร์ไฟฟ้าค่ะเอาใหม่ เอาใหม่นะ ข้อดีของรถไฮบริดก็คือ ประหยัดน้ำมันถูกไหมเพราะว่ามันมีแหล่งพลังงานอื่นนอกจากน้ำมันคือจากไฟฟ้า มาช่วยในการบืนขับเคลื่อนรถยนต์นะคะ ขับเคลื่อนโดยใช้อะไรมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะต่อมาข้อเสียหรือว่าจุดที่ควรพัฒนาข้อเสียหรือจุดที่ควรพัฒนารถยนต์ไฮบริดค่ะ เนื่องจากนะพลังงานไฟฟ้ามันเป็นเพียงแค่ส่วนเสริมจากพลังงานที่ใช้น้ำมันใช่ไหมน้ำมันเบนซิน ดังนั้นเราก็ต้องมีค่าใช้จ่าย2แบบเลย ทั้งค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ เพราะแบตเตอรี่มีราคาก็สูงและยังต้องเสียค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ที่ต้องสันดาปค่ะ สรุปก็คือต้องเสีย2เวอร์ชันเลยทั้งแบตเตอรี่ถูกไหมแล้วก็ทั้งเกี่ยวกับเครื่องยนต์ เด็กๆฟังครูทันไหมถ้าฟังไม่ทัน feedback มาเลยไม่ใช่ไปบอกคนอื่นว่าครูพูดไวมีอะไรมาคุยกันเข้าใจไหมคะอ่ะต่อนะผลกระทบค่ะผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไร ผลกระทบที่เกิดขึ้นอะไรเกิดมลภาวะเพราะอะไรเพราะว่ารถมันก็ยังต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ดีโอเคใครเรียบร้อยแล้วผ่านไปเลยค่ะ ครูจะมาพูดถึง รถยนต์ระบบ plug-in รถยนต์ระบบ plug-in เป็นยังไง3/7ตั้งใจฟังนะถึงจะมีอยู่ 2-3 คนก็ต้องฟังนะลูกนะคะลูกความรู้นะหาได้นะจากชั่วโมงเรียนนะคะอ่ะ รถยนต์ plug-in hybrid คืออะไร มันก็เป็นรถที่ใช้น้ำมันถูกไหมคะแต่ก็ยังต้องชาร์จไฟฟ้า ถูกเหมือนกันใช่ชาร์จไฟฟ้าอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีพลังงานเป็น2เวอร์ชันค่ะ ระบบ plug-in ออกข้อสอบนะนี่ออกข้อสอบหมดเลยเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างมีน้ำมันเชื้อเพลิงไฮบริดตอนนี้ครูป่านมาถึง plug-in hybrid แล้วนะคะลูกสู้ๆเป็นกำลังใจให้จุ๊บๆต่อมาข้อดีค่ะข้อดีของ plug-in ก็คือประหยัดน้ำมันถูกไหมเพราะว่าเราใช้แบตเตอรี่ไปได้นาน ใช่ไหมคะใช้แบตเตอรี่ได้เยอะนะคะก็คือประหยัดน้ำมันต่อมาข้อเสียก็คือค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่สูงไหม สูงและยังต้องอะไรอยู่เลยก็ยังต้องมาเสียค่าบำรุงรถยนต์อยู่ใช่ไหมเพราะว่าเขาใช้อะไรใช้น้ำมันเชื้อเพลิงถูกไหมคะก็คือต้องเสียสองทางเลย นะคะ plug-in hybrid ผลกระทบค่ะเหมือนเดิมในเมื่อรถยนต์ยังใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่อย่างนั้นก็มีผลกระทบทางด้านมลภาวะทางอากาศและค่ะ เราก็ต้องใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นด้วย จดทันไหมจ๊ะเด็กๆ อ่ะต่อมาอีกสองอันเดี๋ยวพอละเดี๋ยวพอเลยนะอีก2อันเดี๋ยวพอเลย มาที่รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่จ้า ตึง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  รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะใช้พลังงานอะไรเป็นแหล่งพลังงานลูก ใช้อะไรเป็นแหล่งพลังงาน โอเคเก่งมากไฟฟ้าค่ะ ข้อดีคืออะไร ข้อดีของรถไฟฟ้าแบตเตอรี่คือ ไม่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ พอไม่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงก็ไม่ทำให้เกิดมลภาวะถูกไหม เนาะแล้วก็ยังประหยัดน้ำมันโคตรค่ะ <laughs> ประหยัดมากกว่ารถที่ใช้น้ำมันอีกด้วย ไม่ต้องเสียค่าบำรุงรักษาเครื่องยนต์แต่ข้อเสียจ้ามาที่ข้อเสีย ข้อเสียค่ะ ในเมื่อเราใช้แบตเตอรี่ดังนั้นเราขับไปได้ไกลไหม เราก็ต้องคิดละโอ้โหถ้าฉันไปเข้าไปไหนดีอะฉันไปถ้าอยู่แค่บางแคอะมันก็ยังได้อยู่ แต่ถ้าฉันไปถึงรังสิตอย่างเงี้ยคิดละจะชาร์จไฟที่ไหนใช่ไหมคะเราก็ต้องหาสถานีชาร์จค่ะชาร์จชอช้างสระอาเราเรือกรันจอจานเด้อลูกเด้อ นะ ต่อมาค่ะลูก ผลกระทบที่เกิดขึ้นรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือในเมื่อเนาะเรามีการชาร์จไฟเยอะเราก็ต้องมีการต้องการมีความต้องการพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นการผลิตกระแสไฟฟ้าก็ต้องมากขึ้นตามนะคะแต่เราก็ไม่ใช้รถไม่ใช้น้ำมันแล้วไง เราไม่ต้องเสียทรัพยากรเกี่ยวกับพวกทางน้ำมันไปแล้วแต่มาใช้ไฟแทนนะคะอุ้ยไฟเยอะแยะนะการผลิตไฟฟ้าใช้พลังงานลมผลิตไฟฟ้าก็ได้นะคะพลังงานน้ำก็ได้นะคะเป็นพลังงานทางเลือกเนาะอ่ะต่อมาสุดท้ายจะจบแล้วลูก รถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงรถยนต์ไฟฟ้าเชื้อโทษเอาใหม่ค่ะรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงใช้พลังงานอะไรเป็นหลักเขียนค่ะแก๊สไฮโดรเจน เขียนค่ะแก๊สไฮโดรเจนแก๊สไฮโดรเจนเนาะข้อดีก็คือ คู่ขาหนูไม่เคยได้ยินเนี่ยได้ยินแล้วเนี่ย รถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงเราจะใช้แก๊สไฮโดรเจนนะคะข้อดีคือไม่มีมลภาวะเลยจ้าไม่มีมลภาวะสักนิดเลยจ้าเพราะของเสียที่ออกมาจากรถยนต์ประเภทนี้คือ ไอน้ำจ้า ไม่มีมลภาวะเพราะของเสียที่ออกมาจากรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงนี้ก็คือ ไอน้ำจ้าเพราะเขาใช้แหล่งพลังงานคือแก๊สค่ะไฮโดรเจน ข้อเสียค่ะ ข้อเสียก็คือ สถานีเติมแก๊สใช่ไหมไฮโดรเจนน้อยปะสถานีเติมแก๊สไฮโดรเจนน้อยไหมน้อยใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะมีแต่แก๊ส LPG แก๊ส NGV แท็กซี่อะค่ะ แก๊สอะไรอีก EGV EGV มันโรงหนังวะนะคะนะสถานีเติมแก๊สไฮโดรเจนน้อยนะคะ ถ้าเราใช้รถยนต์ระยะทางไกลเราก็ต้องค้นหาสถานีเติมแก๊สไฮโดรเจนนะคะ แก๊สไฮโดรเจน H2 นะคะ H2 นะ สุดท้ายค่ะผลกระทบที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงก็คือ มันจะระเบิดค่ะ รถยนต์อาจระเบิดได้ ถ้าหากเราติดตั้งระบบไม่ได้มาตรฐาน นะคะอ่ะครูได้เฉลยนะคะ กิจกรรมที่ 1.3 แล้ว ใครที่ไม่ได้เข้าเรียนให้ดูคลิป YouTube ย้อนหลังและ เซลฟี่หรือว่าแคปตอนที่เรียนมาส่งมาหาครูนะคะนะอ่ะ อันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะลูก